เชียงใหม่ดีไซน์วีค สองพันยี่สิบห้า เปิดธีม Local Plus ร่วมกันสร้างสรรค์เติบโต หกถึงสิบสี่ ธันวาคม หกแปด ครับ เทศกาลออกแบบเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชียงใหม่ดีไซน์วีค สองพันยี่สิบห้า ครับ กลับมาอย่างยิ่งใหญ่เป็นปีที่ สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด Local Plus ร่วมมือสร้างสรรค์เติบโต โดยปีนี้เทศกาลมุ่งเน้นถึงการใช้พลังร่วมกันของคนในท้องถิ่นและเกาะเครือข่ายนานาชาติ เพื่อสร้างสรรค์และเกาะขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นางสาวอิมหทัยกันจีนาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนเชียงใหม่เปิดเผยครับว่าเทศกาลซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือว่า ซี อี เอ ร่วมกับเครือข่ายนักสร้างสรรค์ในภาคเหนือจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงสิบสี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วเมืองเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นย่านเมืองเก่าถนนจ๊างม่อยราชวงศ์ถนนต้าแปถนนจ๊างคลานโดยจะนำเสนอผลงานที่ประสานกับนวัตกรรมเข้ากับวิถีประจำวัน โดยแนวคิด Local Plus บ่ได้จำกัดแค่การบวกเพิ่มแต่ยังใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อื่นๆที่สื่อความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้แก่เครื่องหมายคูณการทวีพลังสร้างสรรค์จากท้องถิ่นสู่สากลเครื่องหมายหารการแบ่งปันองค์ความรู้และนวัตกรรมสร้างสรรค์เครื่องหมายลบการลดข้อจำกัดและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเครื่องหมาย Infinity นะฮะหรือว่าอนันต์การสร้างความเป็นไปได้อย่างบ่สิ้นสุด ซึ่งไฮไลท์กิจกรรมที่พลาดบ่ได้ในเทศกาลก็คือรวบรวมกิจกรรมและนิทรรศการที่น่าสนใจมากมายเพื่อเฉลิมฉลองนักสร้างสรรค์คืนถิ่นสืบสานวิถีท้องถิ่นที่ยั่งยืนและโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ The Sense of the Local Collective Strengths นิทรรศการ เป็นนิทรรศการจากนักทำน้ำหอมชั้นนำนะครับที่นำทรัพยากรและวัสดุเหลือใช้ทางเกษตร ในการท้องถิ่นเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นกลิ่นหอมเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนิทรรศการจากเครือข่ายด้านความยั่งยืนอาหารนำเสนอศักยภาพของวัตถุดิบอาหารท้องถิ่นและการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างมูลค่าใหม่ให้กับอุตสาหกรรม เทศกาลดนตรีที่เชื่อมศิลปินภาคเหนือกับเวทีทั้งในและต่างประเทศรวมถึง Pop Market ตลาดสร้างสรรค์ที่คัดสรรสินค้าและบริการที่คำนึงถึงความยั่งยืนในทุกขั้นตอนกิจกรรมเวิร์กช็อปและศิลปะร่วมสมัยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้สัมผัสและก็เรียนรู้กระบวนการสร้างสรรค์อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ก็ยังมีการร่วมมือกับเครือข่ายนานาชาติจากหลายประเทศเช่นไต้หวันออสเตรเลียอุซเบกิสถานญี่ปุ่นเพื่อจะแสดงผลงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักสร้างสรรค์ท้องถิ่นและต่างชาติเทศกาลออกแบบเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยสิบหก พร้อมแล้วที่จะเป็นเวทีแห่งการสร้างการสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงผู้คนทุกเพศทุกวัยและเป็นสื่อกลางในการขับเคลื่อนเชียงใหม่ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ระดับโลกได้อย่างแท้จริง